สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยลาวพัฒนา หวยลาวพัฒนาครับผม วันที่ สามสิบเอ็ด เดือนหนึ่งปีหกแปดนะครับผม สำหรับงวดที่แล้วนะครับก็ไม่มา หลุดเหมือนเดิมนะขนาดมั่นใจนะก็ยังไม่เข้า งวดที่แล้วนี่ผมมั่นใจมากเลยนะก็ยังไม่มาทุกคน สามตัวบน เก้าเจ็ดศูนย์ สองตัวล่าง เจ็ดเก้า นะ เอ่อผมให้สี่กับห้านะฟันสี่ มีสี่เก้าห้าเก้าออกมาเจ็ดเก้า สี่ศูนย์ห้าศูนย์ออกมาเจ็ดศูนย์นะ ไม่เข้าเลยเนาะ นะเหมือนงมเข็มเลย เหมือนงมเข็มในมหาสมุทร มามางมกันต่อครับผม วันนี้ศูนย์กับเก้านะ ศูนย์กับเก้านะครับก็จะมี ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์หนึ่ง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าหนึ่ง ตัวกัน ศูนย์แปด เก้าแปด ศูนย์ห้า แล้วก็เก้าห้านะครับผม ตัวฟันนะครับเป็นเลขศูนย์ตัวเน้นก็จะมี ตัวเน้นนะครับ ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์หนึ่ง แล้วก็ <coughs> แล้วก็เก้าสามนะครับผม คงไม่ออกมาตัวเดิมนะ ตัวเดิมก็คือ ก็คือศูนย์ เจ็ดนะ แล้วก็เก้าเจ็ด ศูนย์เจ็ด เก้าเจ็ดนะ ไม่มีนะทุกคนนะ คงไม่มาตัวเดิมนะ ไม่ได้จำนะ อ่ะก็ นี่เลยครับผมนะ ศูนย์กับเก้านะ ขอให้ดี ขอให้มา ต่อไปนะครับก็จะเป็นเลขสามตัวครับผม สามตัวนะครับก็จะมี ศูนย์ สาม สี่ ศูนย์ สาม หนึ่ง ศูนย์ สาม แปด ศูนย์ สี่ หนึ่ง ศูนย์ สี่ แปด แล้วก็ศูนย์ หนึ่ง แปด โอเคนะครับก็ ขอให้มี ศูนย์มานะครับนะ ขอให้เป็นศูนย์ ศูนย์กับเก้านะขอให้เหลือมานะ ขอให้มีขอให้มา ฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ